ตำแหน่งนายอำเภอเนี่ยมันมีความสำคัญนะที่ต้องอยู่ในพื้นที่หลังจากเกิดเหตุ น้ำท่วมอุทกภัยขนาดใหญ่เนี่ยสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินและชีวิตประชาชนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านายเอกเนี่ยนะครับนายอำเภอสงขลาเนี่ยอยู่พื้นที่หมายถึงว่าอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่เนี่ยครั้งสุดท้าย เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนและไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้อีกเลย ประกอบกับผู้บังคับบัญชาในทุกระดับก็ไม่สามารถติดต่อสื่อสารและสั่งการได้เช่นกันทำให้ไม่สามารถ ประสานงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างทันท่วงที และนายอำเภอหาดใหญ่ยังไม่ได้เข้าร่วมประชุมประจำวันกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 42 เพื่อประสานงานและรับทราบแนวทางในการแก้ไขปัญหาข้อสั่งการคำสั่งของผู้บังคับบัญชาในการช่วยเหลือประชาชนซึ่ง โดยหน้าที่แล้วต้องเข้าร่วมประชุมเป็นประจำทุกวัน นะทำให้เกิดความเสียหายต่อการปฏิบัติราชการนะก็ด้วยเหตุนี้แหละกรมการปกครองเลยมีคำสั่งให้ นายเอกเนี่ยนะครับนายเอกยังอภัยณสงขลาเนี่ยไปช่วยราชการที่กรมการปกครอง